สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้นะครับวิธีการสร้างเกมแนว Platform นะครับด้วย Scratch สามจุดศูนย์ นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุยกันครับ อันดับแรกเลยนะครับ จะทำการวาดตัวละครขึ้นมาใหม่นะครับ โดยทำการลบแมวเหมียวทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็มาที่ Choose Sprite แล้วก็เลือกที่ Paint นะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการวาดตัวละครในที่นี้จะขอวาดเป็นนินจานะครับ เป็นรูปนินจาขึ้นมานะครับ วิธีการวาดไม่ยากนะครับ มาที่นะครับ outline นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ไม่มี outline นะครับ แล้วก็เลือกสีให้เป็นสีดำนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นคลิกไปที่วงกลมนะครับ กดชิปแช่ไว้นะครับ วาดวงกลมขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราวาดวงกลมเสร็จนะครับ ให้เราซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ วิธีการนะครับ คลิกเครื่องหมายบวกเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับอ่าซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ อ่าเราก็ดูตรงนี้เป็นตัวอย่างกันแล้วกันนะครับ เวลาเราวาดนะฮะ แล้วก็เวลาวาดเสร็จนะครับ เวลาต้องการจะย่อเนี่ยนะครับ ไม่ต้องกดอะไรนะครับ ตอนย่อเนี่ยนะครับ แต่ตอนวาดให้กดชิปไว้ก่อนนะครับ แต่ตอนย่อนี่จับย่อได้เลยนะครับ จับย่อได้เลยแบบนี้นะฮะ มันจะรักษามันจะรักษาอัตราส่วนของมันเองนะครับ โอเคนะครับ เมื่อวาดวงกลมเสร็จนะฮะ ต่อไปเราจะวาดสี่เหลี่ยมครับ คลิกไปที่รูปสี่เหลี่ยมนะฮะ แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมให้มีความกว้างเท่ากับวงกลมนะครับขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะฮะ เมื่อได้รูปสี่เหลี่ยมนะครับ กับวงกลมมารวมกันแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะวาดขาวาดแขนยังไงนะครับ วิธีการก็มาที่เส้นนะครับ มาที่เส้นเลยนะครับ มาที่ลายแล้วก็ เอาเส้นขนาดสักสามสิบนะครับ จากนั้นกดชิปแช่ไว้นะครับ แล้วก็วาดเส้นขึ้นมาแบบนี้นะฮะ อ่า เรียบร้อยแล้วคลิกไปที่เครื่องมือ select นะครับ แล้วก็ย้ายมานะครับทำเป็นขา แบบนี้นะฮะ copy paste นะครับ เอามาทำเป็นขาฝั่งนี้นะฮะ ใช้ลูกศรขยับเอาก็ได้นะครับ เพื่อให้มันพอดีเป๊ะนะครับ เสร็จแล้วก็ copy paste นะครับ เอามาทำเป็นแขนนะครับ วิธีทำเป็นแขนก็กดชิปแช่ไว้แล้วก็หมุน อ่า หมุนแบบนี้นะครับ เอามาไว้ในส่วนของเป็นแขนนะฮะ แบบนี้นะครับ copy paste นะครับ แล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้นะครับ อ่าทำเป็นแขน ของนินจานะครับ จากนั้นก็เพจอีกนะครับ อันนี้เราจะมาทำเป็นในส่วนของใบหน้าเป็นไอ้โม่งนะฮะ เราก็เปลี่ยนสีครับ อ่า เปลี่ยนสี เป็นสีเป็นใบหน้านะฮะ โชว์ออกสว่างสว่างนิดนึงนะฮะ แล้วก็ลากมานะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะลด ขนาดเส้นลงก็ได้นะฮะ เอาสักยี่สิบห้านะฮะ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค อ่าแล้วเราก็วาดตานะครับก็คลิกที่วงกลมนะครับ Copy Paste นะฮะแล้วก็ย่อนะครับจับมุมนะฮะจับมุม จับมุมแล้วก็ย่อเข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็นรูป ตานะฮะ แล้วก็ย้ายนะฮะ Copy Paste นะฮะ แล้วก็ใช้ ลูกศรขยับอ่าเรียบร้อยนะครับนี่คือรูปนินจานะฮะ ทีนี้เวลานินจาเคลื่อนที่เราจะให้มันเป็นลักษณะเหมือนการวิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะ Copy Frame มันออกมานะครับคลิกขวา Duplicate ขึ้นมานะครับ วิธีการนะครับก็คือนะครับ ภาพแรกเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นยืนแบบนี้นะครับ ภาพที่สองนะครับเราก็ทำการเลื่อนขานะครับเลื่อนขานี้ขึ้นไปข้างบนนะฮะ เหมือนมันกำลังวิ่งนะฮะ จากนั้น Copy Duplicate ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ขานี้ก็ออกมาปกติเท่าเดิมนะครับและขานี้ก็สั้นลงนะฮะ อ่าก็จะเป็นเหมือนกำลังยกขานะฮะ นะครับ ยกขาสลับขาแบบนี้นะครับ ถ้ามันไม่วิ่งมันก็จะยืนอย่างนี้อ่าโอเคนะฮะอันนี้คือตัวนินจานะครับเรียบร้อยนะฮะ เมื่อเราวาดตัวละครนินจาเสร็จเดี๋ยวตรงนี้ตั้งชื่อให้มันว่านินจานะฮะนินจา โอเค แล้วเรามาวาดฉากนะครับเดี๋ยวเรามาวาดฉากให้ตัวละครด้วยนะครับก็ มาที่ Choose Sprite นะครับแล้วก็มาที่ Paint นะครับ แล้วก็นะครับ ตรงนี้ตั้งชื่อขึ้นมานะฮะ ตั้งชื่อว่า Platform นะฮะ F O R M P L A T F O R M Platform นะฮะ จากนั้นก็ใช้นะครับ เส้นเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็มาเลือกว่าเราจะเอาพื้นสีอะไรนะฮะ พื้นที่นินจามันจะวิ่ง เหยียบนะฮะเอาสีอะไรนะฮะเราก็มาเลือกสีก่อนนะครับตัวนี้ เสร็จแล้วก็นะครับ เอาสัก สี่สิบดูสินะครับ แล้วก็วาดเป็นแนวนอนนะฮะกดชิปแช่ไว้แล้วก็วาดเส้นเป็นแนวนอนแบบนี้ เส้นเล็กไปไหม น่าจะเล็กนะ เดี๋ยวลองขยายเส้น เอาสักหกสิบนะฮะสักหกสิบ โอเคนะฮะ แล้วเราก็ลองวางตำแหน่งว่านะครับมันมีตรงไหนบ้างที่เราจะให้มันวิ่งได้นะครับเป็นกราวเป็นพื้น นะครับนอกนั้นก็เป็นกระโดดอย่างนี้นะครับ Copy Paste อย่างนี้นะครับวางตรงนี้บ้างนะ อาจจะสั้นบ้างยาวบ้างแล้วก็ลองปรับดูนะฮะ นี่ Copy paste นะฮะ อยากจะให้มันวิ่งไปตรงไหน นะ paste เงี้ย แล้วก็นะฮะ อ่าสมมติว่าจะปรับประมาณนี้เนาะ นี่เราก็ลอง ปรับขยับตรงนี้ดูนะฮะ อันนี้อยู่ที่เราปรับนะครับตัวนี้ฉากตัวนี้ว่าเราจะให้ มันกระโดดไปตรงไหนบ้างนะครับอันนี้ก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูคร่าวๆก่อนนะ ประมาณนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับเมื่อนะฮะเราทำแบบนี้เสร็จนะครับเราก็ได้ฉากมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเขียนโค้ดควบคุมตัวละครกันนะฮะ ตรงนี้ก็ตอนเริ่มต้นเนี่ยผมจะให้นินจาอยู่ที่ เอ็กซ์ ศูนย์ วาย ศูนย์ ก็แล้วกัน โอเคนะครับ ทีนี้เราจะมาเขียนโค้ดนะควบคุมตัวละครยังไงให้มันสามารถวิ่งนะครับบนพื้นสีเขียวเนี่ยนะฮะกระโดดขึ้นไปได้อะไรเงี้ยนะครับ วิธีการนะครับเราก็มาที่ Event ครับ แล้วก็ลากธงเขียวออกมาครับ จากนั้นนะครับมาที่ Control นะฮะ Forever นะฮะ นะ แล้วก็นะครับ Event ลากธงเขียวออกมานะครับ ในตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราเซตค่านะครับเริ่มต้นให้มันก่อนนะฮะ วิธีการก็คือสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับมาที่ variable นะครับ make variable เนี่ย rename มันนะฮะ ตัวแปรที่จะใช้นะครับก็ จะมีตัวแปร x นะครับ เป็นตัวแปร x ตัวแปร y นะฮะ make a variable นะครับมี y มี x แล้วก็ตัวแปร น่าจะมีแค่นี้นะครับเอาเอาแค่นี้ก่อนก็ได้นะฮะ สร้างตัวแปร x กับ y ขึ้นมาก่อนนะฮะ จากนั้นนะครับ มาตรง set นะฮะ ตรงนี้นะครับเริ่มต้นนะครับเซตค่า x เป็นศูนย์ นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อตัวแปรนะครับเซตค่า y เป็นศูนย์ แล้วก็นะครับค่าเริ่มต้นก็มาที่ motion นะฮะแล้วก็เซตตำแหน่ง go to x y นะครับ อ่ะเซตค่าเริ่มต้นของตัวละครหรือว่าตัวนินจาก่อนนะครับเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับพอเราคลิกเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นการเซตค่าเริ่มต้นก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเซตค่าเริ่มต้นเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะต่อไปนะครับเราก็จะมาเริ่มเขียนคำสั่งนะครับ ให้มีการควบคุมการเคลื่อนที่นะครับ ซ้ายขวาแล้วก็กระโดดนะครับ เราก็ลาก forever มาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาที่ variable นะครับทำการเซตค่าตัวแปร x นะครับ ให้มีค่านะครับเท่ากับไปที่ operator นะครับเอา operator คูณอ่าบวกลบคูณตัวที่สามนะครับ คูณใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ คูณนะครับแล้วก็เอา variable x นะครับเอาตัวแปร x ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ให้ค่าตัวแปรนะครับ x มีค่าเท่ากับ x คูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ด นะฮะ ศูนย์จุดเจ็ด จากนั้นไปที่ motion นะครับ แล้วก็มาที่คำสั่ง change x อ่า change x ตรงนี้นะครับ change x by สิบเนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็นะครับไปที่ variable นะฮะลากค่า x มาใส่ตรงนี้นะครับ change ค่าตัวแปร x ของ ninja เนี่ยนะครับตามค่า x นะครับที่เกิดจากค่า x คูณ ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยได้เท่าไหร่ก็ให้มันเปลี่ยนค่า x ตามนี้นะครับ จากนั้นนะฮะเราก็จะมาเช็คการตรวจสอบนะครับในการกดปุ่มแป้นพิมพ์นะครับมาที่ Control แล้วก็ลาก if มานะฮะใส่เข้าไปตรงนี้ การจะเช็คว่าเขากำลังกดปุ่มไหน ผู้เล่นกำลังกดปุ่มไหนก็คือมาที่ sensing นะฮะแล้วก็มาตรงนี้นะครับ key space ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นนะครับ right arrow นะครับเลือกเป็นปุ่มลูกศรทางขวาก่อนนะครับ ถ้ามีการเคาะที่ right arrow นะครับ เราจะทำการเปลี่ยนค่าตัวแปรนะครับ มาที่ variable นะครับ change นะครับอ่า change change ก็คือการเพิ่มค่าตัวแปรนะครับ change ถ้าเป็นบวกเนี่ยมันจะเพิ่มค่าตัวแปร x แต่ถ้าใส่เครื่องหมายลบเนี่ยมันจะเป็นการลดค่าตัวแปร x ลงไปนะครับ อันนี้เราจะให้เพิ่มทีละสามนะครับ เพิ่มค่า x ทีละสามนะฮะ เสร็จแล้วเราจะให้นะครับหันหน้าไปทางขวามือนะครับ ก็คือไปที่ motion point in direction นะครับ ผมจะให้มันมองไปทางขวาเป็นหลักนะครับ จะเน้นวิ่งไปทางขวา ถ้ามาทางซ้ายก็จะให้มันกลับทิศแค่นั้นเองนะฮะคำสั่งแบบนี้เราสามารถที่จะเอาไปใช้กับตัวละครตัวอื่น อย่างเช่นแมวหรืออะไรได้ด้วยนะครับ point in direction เนี่ยนะครับ แล้วก็มาที่ look นะครับ แล้วก็เลือก next costume นะครับ อ่า อันนี้คือถ้ามีการกดแป้นพิมพ์ไปทางขวานะครับ มันจะวิ่งไปทางขวานะครับ อ่ะเดี๋ยวลอง run step ดูนะครับ start นะครับ แล้วลองนะครับ กดปุ่มลูกศรไปทางขวา เห็นไหมครับ มันจะขยับไปแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้นะครับ ถ้าต้องการนะครับให้นะครับ อ่า stop ก่อนนะฮะ ถ้าเราต้องการให้เคลื่อนไปทางซ้ายทำไงนะครับ ถ้าเคลื่อนไปทางซ้ายก็ง่ายๆเลยคือ คลิกขวาที่ if นี่ครับ ตรง key right นี่แหละ คลิกขวาแล้วก็ duplicate นะครับ แล้วก็ย้ายมาต่อข้างล่างแบบนี้ เนี่ย ต่อเข้าไปแบบนี้นะฮะ แล้วเปลี่ยน right เป็น left ครับ พอ right เป็น left เสร็จเห็นไหมครับ เราก็นะครับเปลี่ยนจาก สาม เป็นลบสามนะครับ ก็คือ ลบค่าตัวแปรทีละสามนะครับ แล้วก็ point in direction นะครับ ก็ให้มันมาทางซ้ายมือก็คือลบเก้าสิบนะครับ พิมพ์เครื่องหมายลบลงไปกด enter นะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่ต้องทำอะไร ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรารันทดสอบดูนะครับ อ่าไปทางขวา วิ่งมาทางซ้าย อ่า แต่ทีนี้นะครับ ตอนที่มันวิ่งมาทางซ้ายเห็นไหมครับ มันเป็นการกลับทิศทางของหัวนะฮะ วิธีการนะครับ ถ้าเราไม่อยากใส่คำสั่งเข้าไปตรงนี้ อาจจะมาคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ direction แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ เป็น left right นะครับ หรือถ้าเราต้องการจะนะครับใช้คำสั่งโดยไม่ต้องมาคลิกตรงนี้นะครับ เราก็มาที่ motion แล้วก็มาตรงนี้นะครับ set rotation style left right นะครับ ใส่ตรงนี้เข้าไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ลองสตาร์ทใหม่ดูนะครับ เริ่มต้นนะครับ เนี่ย ถ้ามาทางขวา ถ้ามาทางซ้าย อ่า ได้แล้วไหมครับ ซ้ายขวานะครับ จะเป็นการวิ่งจิ๊กจิ๊กจิ๊กอ่า มาทางซ้ายทางขวาแบบนี้นะฮะ นี้นะฮะ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับซ้ายขวานะฮะ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำซ้ายขวาได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาทำการกระโดด อ่า การกระโดดนะครับ วิธีการทำยังไงการกระโดดนะครับ อ่ะ เราก็มาที่ Event นะฮะ ลากธงเขียวออกมานะครับ แล้วก็นะครับ ไปที่ Control นะครับ ลาก forever ออกมา ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็นะครับลาก if ออกมา ลาก if ออกมา จากนั้นไปที่ sensing นะครับ แล้วก็ลาก touching นะครับออกมาใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ touching อะไรนะครับ ตรงนี้สีเขียวที่เราต้องการให้นินจามายืนอยู่เนี่ยมันชื่อว่า Platform นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น Platform นะครับ อ่า ถ้า touching platform นะครับ จากนั้นนะครับไปที่ motion นะฮะ แล้วก็ลาก change y นะครับ change y by นะครับสิบนี่ให้เปลี่ยนเป็นหนึ่งนะครับ change y by หนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในตรงนี้นะครับอ่าทุกครั้งที่มีการแตะนะครับที่ Platform นะครับ เราจะให้ค่า y นะครับเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งความหมายตรงนี้นะฮะ จากนั้นนะครับให้ทำการ copy cloning ตัวนี้นะครับ ขึ้นมาอีกนะครับ หก ครั้งนะครับ รวมกับของเก่ามันก็จะกลายเป็น เจ็ด นะครับ วิธีการนะฮะวิธีการก็คือนะครับ คลิกขวา duplicate อ่าเอามาหนึ่งนะฮะ คลิกขวา duplicate นะสองตอนนี้เป็น สาม แล้วนะครับ คลิกขวา duplicate อ่าสี่นะฮะ คลิกขวา duplicate ห้านะครับ คลิกขวา duplicate หกนะจริงๆเอาไปต่อกันได้เลยนะฮะต่อกันได้เลยหกแล้วตอนนี้นะฮะ if ไปเรื่อยๆซ้อนไปแบบนี้เลยนะฮะเงี้ยอ่าแล้วก็คลิกขวา duplicate เจ็ดนะครับอ่ะมีทั้งหมดเจ็ดอันนะฮะมีทั้งหมดเจ็ดอันนะฮะทีนี้นะครับวิธีการนะครับเมื่อได้ทั้งเจ็ดแล้วนะครับทำยังไงนะฮะมันจะเป็นแบบนี้นะครับวิธีการนะฮะใส่ตัวแรกไปก่อนนะครับใส่ตัวแรกไปก่อนเนี่ยครั้งที่หนึ่งนะครับ touching นะครับครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองใส่ if ซ้อนตรงนี้นะครับมันจะไม่ไม่ใช่ซ้อนตรงๆแบบนี้นะครับมันจะซ้อนไปต่อจาก change by หนึ่งเนี่ยให้มาต่อตรงสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะเนี่ย change by หนึ่งแล้วก็ if ต่อแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นขีดซ้อนกันสองอันละนะครับตัวที่สามนะครับตัวที่สามนะฮะต่อเข้าไปแบบนี้นะครับต่อจาก change by หนึ่งตลอดเวลาเลยนะครับเวลาต่อนะฮะมันก็จะเป็นนะใส่เข้าไปเป็นภาพแบบนี้นะครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับเวลาใส่นะฮะต่อไปที่ change by หนึ่ง if touching change by หนึ่ง if touching change by หนึ่งแบบนี้นะฮะใส่เข้าไปนะครับอ่าตัวนี้เอาบล็อกออกจากกันก่อนนะครับ change by หนึ่งอ่าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับอุ้ยตัวนี้ก็เหมือนกันครับใส่เข้าไปเลยนะครับต่อจาก change by หนึ่งนะฮะและอันสุดท้ายก็เป็น change by หนึ่งแบบนี้โอเคนะครับถ้านับจำนวนเรียงกันแล้วนะครับนับนับคำว่า if นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ามันจะครบทั้งหมดเจ็ด if นะครับถ้าวางถูกมันจะเป็นภาพแบบนี้นะครับมันจะเป็นภาพแบบนี้เหมือนขั้นบันไดย้อนกลับแบบนี้นะอันนี้คืออ่าการวางนะครับการวาง if ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับอ่าตัวสุดท้ายเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นเลขหกครับอ่าเอ้ยโทษทีเป็นลบหกนะไม่ใช่หกเป็นลบหกนะครับ change y by ลบหกนะฮะจากนั้นนะครับให้มาที่ variable นะครับแล้วก็มาที่นะครับ change นะเอามาต่อจาก change y by ลบหกเนี่ยนะครับแล้วก็ change x by นะฮะ change x by แล้วก็ไปที่ operator ครับแล้วก็ลากบล็อกคูณออกมานะฮะใส่เข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่ variable นะครับไปเอาตัวแปร x ใส่เข้าไปตรงนี้นะฮะอ่ะใส่ไม่ถูกก็เอาออกมาก่อนนะฮะใส่ให้ถูกก่อนคูณด้วยลบหนึ่งอ่าตรงนี้นะครับคูณด้วยลบหนึ่งแล้วค่อยลากบล็อกนี้ใส่เข้าไปตรงนี้อ่ะให้เป็นภาพแบบนี้นะครับจากนั้นให้ set y นะครับอ่าลาก set นะครับดูดีนะครับตอนลากมันจะมีคำว่า change กับ set Set ก็คือการเซตค่าหรือการกำหนดค่าให้เป็นค่านั้น แต่ change เนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนค่า อาจจะเป็นถ้าเป็นลบก็จะลดลง ถ้าเป็นบวกก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ดูดีๆตอนลากบล็อกเนี่ยว่ามันเป็น change หรือว่ามันเป็น set นะครับ และเป็น x หรือเป็น y นะครับ ตัวนี้จะเป็น set x นะฮะให้มีค่าเท่ากับ ศูนย์ โอเคนะครับ อันนี้คือนะครับบล็อกแรกนะครับที่เราจะทำการกระโดดนะครับ จากนั้นนะครับให้นะครับลากบล็อกที่ชื่อว่า change นะครับอ่า change แล้วก็เปลี่ยนเป็น y นะฮะ change y by ลบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงต่อจาก forever ตรงนี้นะครับอ่าก่อน if นะครับแล้วก็ต่อจากเนี่ยก่อน if ตรงนี้นะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะฮะ อ่านี่คือในส่วนของ if เจ็ดชั้นตัวนี้นะครับก็ถือว่าตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้นะครับมาที่ event อีกครั้งหนึ่งนะครับมาที่ event แล้วก็นะครับลากธงเขียวออกมาอีกนะฮะ ไปที่ control นะครับ ลาก forever ออกมาอีกนะฮะใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วไปที่ motion นะครับ ลากบล็อก change y นะฮะ change y อ่าตัวนี้นะฮะ change y by นะครับ ไปที่ variable นะครับเอาตัวแปร y นะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ change y by y นะฮะใส่เข้าไปที่ forever นะฮะ แล้วก็ไปที่ control นะครับลาก if ออกมานะครับ ลาก if ออกมา ไปที่ sensing ครับ แล้วก็ลาก touching ข้างบนนะฮะตัวนี้มา เปลี่ยนเป็น Platform นะครับ ถ้ามีการ touching ที่ Platform นะฮะ จากนั้น copy change y อีกครั้งหนึ่งนะฮะตรงนี้นะฮะคลิกขวา duplicate นะฮะ อ๋อถ้ามาทั้งสองก็เอาตัวนี้ออกก่อนนะฮะ change y by นะฮะ ไปที่ operator ครับ ไปที่การคูณนะครับเอาคูณมาใส่ตรงนี้นะครับ เท่ากับ change y นะครับคูณด้วยนะครับเอาตัวแปร y ใส่แล้วก็คูณด้วยลบหนึ่งนะฮะ จากนั้นต่อบล็อกเข้าไปตรงนี้นะฮะ อ่า change y นะครับ y y คูณลบหนึ่งนะครับโอเค ไปที่ variable นะครับแล้วก็ไป set นะฮะทีนี้ ให้ set ค่า y นะครับให้เป็นศูนย์นะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปต่อจาก change y ตรงนี้นะฮะ จากนั้นนะครับให้นะครับ ลาก motion change y อ่ะ change y ทีนี้ให้อ้าวโทษที change y ข้างล่างนะ change y ไม่ใช่ change x นะฮะ change y ทีละลบหนึ่งนะฮะ change y ทีละลบหนึ่งต่อบล็อกเข้าไปนะฮะต่อบล็อกเข้าไป แล้วก็นะครับไปที่ Control นะครับลาก if ออกมาตรวจสอบนะครับ โดยนะครับไปที่ Operator แล้วก็ลาก and นะฮะเอาออกมาทดทดสอบนะฮะค่าที่จะใช้ก็คือ sensing touching ใส่เข้าไปบล็อกแรกนะครับ เปลี่ยนเป็น Platform นะครับ ถ้ามีการ touching platform นะครับ แล้วก็มีการกดปุ่มนะฮะ ก็คือ key space ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น key up arrow นะฮะ ก็คือปุ่มกระโดดนะครับ เราจะให้กระโดดนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใน if แบบนี้นะครับ ถ้ามีการกดปุ่ม up arrow กระโดดนะครับ เราก็จะ set y นะครับอ่า copy ตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกขวา duplicate set y ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ set y ไปที่ สิบสี่อ่า set y ไปที่ สิบสี่ แล้วก็นะครับไปที่ motion change y นะครับอ่า change y ข้างล่างนี้ change y ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ change y ขึ้นมาทีละหนึ่งนะครับ โอเคนะครับอ่ะโค้ดตัวนี้ก็แบบเป็นแบบนี้นะฮะสำหรับบล็อกนี้นะครับอ่ะ stop ไว้ก่อนนะครับ change y by y นะครับ touching platform change y นะครับให้ค่าตัวแปร y คูณด้วยลบหนึ่งนะครับแล้วก็ set y เป็นศูนย์นะฮะจากนั้นให้ change y ทีละลบหนึ่งนะครับถ้ามีการกดปุ่มแล้วก็ set y อันนี้คือความสูงที่มันกระโดดขึ้นไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่า y ไปทีละหนึ่งโอเคนะครับ เดี๋ยวเราลอง run start ดูโอเคนะครับ เมื่อเรา run start เสร็จนะครับอ่ะนินจาก็จะมายืนที่ Platform แบบนี้นะครับ เราลองกดแป้นพิมพ์นะครับไปทางขวาไปทางซ้ายนะครับอ่าซ้ายขวานะครับก็ขยับได้ ทีนี้เราลองกระโดดดูครับอ่าอย่างเงี้ยครับกระโดดขึ้นไปแบบนี้ครับ ทีนี้เราลองให้กระโดดไปฝั่งนี้เห็นไหมครับ กระโดดฝั่งนี้อ่าถึงไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับการวางนะฮะฟืบนะครับ อยู่ที่การวางอ่าพื้นให้มันกระโดดนะครับ ว่าจะกระโดดถึงไหมหรือไม่ถึงเนี่ยนะครับอ่าก็จะได้เป็นแบบนี้ก่อนนะฮะในคลิปแรกเรานี้นะครับ ให้สามารถทำให้ตัวละครนะครับ ควบคุมตัว player นะครับของเราเนี่ยหรือว่าควบคุมตัวนินจาของเราเนี่ยสามารถที่จะนะครับวิ่งอยู่บนพื้นกระโดดแล้วก็เหยียบพื้นนะครับ กระโดดขึ้นไปได้นะฮะเดี๋ยวในคลิปต่อไปเราค่อยไปทำนะครับทำยังไงให้เช่นไปเก็บดาวเก็บเหรียญแล้วได้สกอร์อะไรพวกนี้นะครับแล้วหรือว่าการไปด่านต่อไปอย่างเงี้ยเราค่อยว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับได้เรียนรู้วิธีการนะฮะ ควบคุมนะครับ ตัว Platform นะครับว่าทำยังไงเขียนโค้ดยังไงนะครับ ให้สามารถที่จะนะครับซ้ายขวานะครับกระโดดนะครับ ก็ ค่อยๆลองทำตามตามคลิปนี้นะครับอ่ามันดูเหมือนโค้ดมันเยอะก็จริงแต่นะถ้าลองทำแล้วมันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ มันเป็นคำสั่งซ้ำๆแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ค่อยๆลองทำความเข้าใจนะครับ หรือทำตามนี้มันก็จะได้ตามนี้ ผมก็ลองนะครับทดสอบโค้ดในหลายรูปแบบนะครับ ก็ศึกษามาดูหลายรูปแบบ ก็รู้สึกว่าโค้ดตัวนี้แหละที่มันดูแล้วใช้งาน smooth ที่สุดเลยนะครับ ในการทำตัว Platform นะฮะ ในการควบคุม Platform นะครับ เนี่ยเดี๋ยวทดสอบแบบจอใหญ่นี่ครับนะครับ มันจะดู smooth นะฮะในการกระโดดเนี่ยกระโดดอะไรเงี้ยนะครับ ดู smooth นะฮะ เนี่ย เงี้ยนะฮะ ปึ๊บนะครับ กระโดดลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ